สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะเดินทางนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเพื่อไปทำงาน พอดี หางานได้นะครับแต่ว่าเป็นงาน เป็นงานของญาติญาตินะครับญาติญาติเขาให้ไปช่วยทำบ้านให้ ก็อยู่ทางนู้นครับอยู่ในเขตของทางบุรีรัมย์ นะครับในตัวจังหวัดนะครับตัวจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับวันนี้ก็เลยจะเตรียม สิ่งของครับที่จะไปทำงาน สิ่งของเป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะนำไปใช้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับเลื่อยวงเดือน อันนี้เป็นสายตู้นะครับตู้เชื่อม นะครับจะมีสาย N กับสาย L นะครับสาย N กับสาย L ส่วนตัวนี้คือสายยางนะครับสายยางเอาไว้เอาไว้ถ่ายระดับนะครับถ่ายระดับน้ำ เขาเรียกว่าสายยางถ่ายระดับ พวกนี้ก็เป็นสายไฟเสริมนะครับเอาไปไว้ใช้ในการพ่วง นะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับ สายไฟสายสายสายนะครับ คือสายยาง ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแท่นนะครับแท่นตัดเหล็ก นะครับเรียกว่าแท่นตัดเหล็ก ก็ต้องไหว้เป็นที่เป็นทาง เพราะว่าเราต้องเดินทางไปไกลครับไปร้อยกว่ากิโล ส่วนในถุงนี้นะครับก็จะมีพวกเครื่องมือนะครับพวกดอกสว่าน ดอกสว่านเครื่องเจาะเครื่องอะไรหลายอย่างนะครับ ส่วนในย่ามนะครับในย่ามก็จะมีพวก ฉากพวกตลับเม็ด เหล็กสกัดใบตัดนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับพวกสายเอ็นอะไรเราก็เตรียมไปหมดทุกอย่างนะครับ ตลับเม็ด เตียงกอ นะครับอุปกรณ์เยอะแยะเลยครับเตรียมเอาไว้ เพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับเพราะว่าเราไปตั้งนานเราไม่รู้ว่า งานที่จะทำมันขาดอะไรบ้างครับเราเลยต้องเตรียมไปทุกอย่าง โอเคเรียบร้อยนะครับเพราะว่า มันอาจจะปลิวร่วงได้ เราจะต้องทำให้มันเรียบร้อย อันนี้ก็มัดปากให้เรียบร้อย ส่วน ส่วนในรังนะครับในรังก็จะมีพวกสว่านเล็กสว่านใหญ่ นะครับมี พวกหินเจียนะครับ มีสว่านอยู่สี่ตัวนะครับมีหินเจียหนึ่งตัว นะครับตัวนี้เป็นสว่านกระแทกนะครับไอ้เจ้าปูน คือเราต้องเตรียมไปหมดนะครับใช่ไม่ใช่เราเตรียมไปก่อน ว่าหน้างานจะเป็นแบบไหน เราต้องเตรียมความพร้อม ส่วนนี้เป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ เสื้อเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะครับก็จะมีพวกเสื้อผ้ามีผ้าห่มผ้านวม นะครับเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับเราก็เตรียมไว้ นะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝา แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งชิ้น นะครับ ตัวนี้คือบันไดนะครับบันไดที่ เราจะต้องเอาไว้ไปปีนในที่สูงๆ เพราะว่าเราไม่รู้หน้างานจะเป็นแบบไหนนะครับเราก็เตรียมไปก่อน แต่ถ้าหากเขามีพวกไม้ยูคาไม้อะไรไปหายมันก็ง่ายนะครับ แต่กรณีง่ายสูงเราก็เอาไม้ยูคาตี ที่ทำเป็นพวกนั่งร้าน เราต้องมัดให้มั่นคงนะครับ ว่ามันเดินทางไกลนะครับร้อยกว่ากิโล จากบ้านผมไปถึงบ้านญาตินะครับร้อยกว่ากิโล เราก็จะต้อง ทำให้มันปลอดภัย นะครับปลอดภัยไว้ก่อน เราจะวิ่งไปประมาณครึ่งทางนะครับ ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลก็เดี๋ยวเราก็ยุดดูก่อนยุดดูข้าวของของเราก่อน
ออกเดินทาง
ไปยัง
ไปไหน
ตา
หรือถ้าไปทำงาน
ไปทำงาน
อ้าว แสดงว่าไปคัดเลือก
หรือว่า
ไม่ได้การดอกจบแล้ว
จบแล้วดอก
อ้าว
จบหมดเลย
รู้ รู้ไอ้เฟียว่าไง
ฮะ
รู้ไอ้เฟียว่ามันรู้ดิ
ฮะ
ลูกไอ้เขาจะไปเกณฑ์ทหาร
รู้ไอ้เฟียว่ามันไม่รู้
เขาจะไปดูไอ้อ้อย
เออ โอ้ เราจะไปทำงาน
โอ้
ไอ้นายน่ะมันไม่ได้ไป
นายไปทำงาน
เรียนจบแล้ว
คือว่าจบเลย
ฮะ
คือว่ามันจบเลย
แล้วมาเรียนรอดอมันก็ผ่านหมดล่ะ
โอ้ไม่ต้องคัดใช่ไหม
ไม่ต้อง
แม่นี่
แม่นี่หนอ
อ่า
จบปีสามนี่ไม่ต้องคัดหรอก รอดแล้ว ไม่ต้องไประวน
เออคือดีแต่ว่า
นี่แล้วเนาะ
ไม่ต้องเป็นทหารเลย
มันก็ได้รับวุฒิคือทหารเอง
อืม
ไว้กองหนุนคือกันเอง
โอ้มันก็พอเรียนได้ไง
พอเรียนนี่แต่มันมีค่าใช้จ่าย
ช่างมันว่ามันดีกว่าเสียเวลาตรงนี้
แต่ใช้เวลาแค่สามปีเนาะ
อืม
เรียนไปพร้อม
คือไอ้
รอดอไปพร้อม
เออทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่คิดจะเรียนหญิง
มัน คนก็อยากเรียนหลายเลยแต่ว่ามันมันก็ต้องสอบเข้าคือกัน
อืม
ต้องสอบสอบเรียน บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้
แล้วงานมวยกาแฟมันก็ไม่ต้องเลยไงโหน
ไม่มีใครเลือกดอก
เออ ดีเว้ย
รอดไปสามคนเลย เหลือสิบแปด
นั่นเลย
ลดหลายบาทกันเองเรียนก็ ก็จะค่าชุดก็สามพันกว่าบาทแล้ว แล้วที่ไปขายไปอะไรอีกก็ บวกเพิ่มไปอีก แต่ก็ต้องซื้อของเขาดิเสือเสือเขาบังคับซื้อเองสิ
อืม
วันไปขาย แต่ว่าไป ตัวเลือกนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่ามันหลายปี ทาง
ต่างเราจะเอาออกมาให้
อ๋อ แล้วของมานี่
ยัง ไม่ให้ก็มาส่งกันแล้ว
เอาบอกตะร่วงแล้วนี่
ยังเลย ต้องบอกแล้วมันจำเป็นต้องนั่นอยู่แล้วเลย เวลา
ฮะ
มันจำเป็นต้องนั่นอยู่แล้ว มันมีกรรมกรอยู่แล้ว เราจะดูบอกมันเด้ออะไรอะไรก็บอกมันด้วย โอ้เจ้าไหนบาดมือตอนไหนวะขาด โดนตรงไหนขาดไวกัน
บันได
มีของมีคมนะขาดรถไปตอนหนึ่งเลยนะ ไม่น่าเชื่อ ส่วนด้านในจะมีตู้เชื่อมนะครับ อันนี้คือตู้เชื่อม ตัวออกเล็กนะครับตัวออกเล็กแล้วก็มีพวกผ้าห่ม ของไหนมันก็เก็บไว้ด้านในนะครับ เก็บด้านในเป็นบางส่วน นะครับก็พร้อมที่จะออกเดินทาง อันนี้คือเครื่องมือของเราครับเครื่องใช้ไม้สอยเสื้อผ้าอาภรณ์ เราเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ได้เตรียมไปคือนั่งร้านนะครับนั่งร้านทำได้เตรียมไป เตรียมไปแค่นี้พอนะครับขาดเหลืออะไรก็วิ่งหาด้านหน้า นะครับก็ขอจบคลิปขอขอบคุณสวัสดีนะครับ